เฮ้ยหนีก่อน เอาหายเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยโอเครอด ก็กลับมาอยู่กับเกม Evade part ที่หนึ่งนะฮะ เอ้ยเดโอเค ชนะเอ้ย มา part หนึ่งแล้วเอ้ย กระโดดเข้าได้ไหมโอเค เอ้ยเอ้ยจุกจุกเอ้า ทำไมอย่างงี้ทำไมอย่างงี้ เอ้ยเดี๋ยวผมลองสไลด์ลงบันไดดิ โอ้ช้าไปไม่เอา สิบเอ็ดสิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เอ้ยมาแล้ว โอเคเอ้ยเจอผมเจอแล้วมีคนอยู่ข้างหน้า เอ้ย โอเคเอ้ยเฮ้ยสองคนเลยอะ ปิดประตูฮะ ปิดประตูปิดประตูไป โอ้ยมันมามันมา มาไหมมาไหมไม่มาสวย เอ้ยมันมาแล้วเปล่า มันมามันมา จุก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 เอ้ย ขอนี้ก่อนแล้วกัน ขอวิ่งสุดตีน ขอวิ่งสุดตีนฮะ ขอวิ่งสุดตีนแค่นั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยมันมา เฮ้ยมันมามันมา มันมามันมาทางไหนแล้วนี่ ชิบหายยังไงหลงหลงทาง สับสนหลงทางฮะ เฮ้ยเฮ้ยเจอคน เจอมิดเจอมิด แต่ทางออกอยู่ไหนนี่เลยโอ้โหเจอแล้วฮะ เจอทางออกแล้วเนี่ยทางออก อืม เขาอยู่ที่โรงหนังว่ะ ไฟกระพริบด้วยโอ้โห มาหาไปไป หนีหนีหนี วิ่งสุดตีนฮะ แตกเขาแบกเอ้ย แตกว่ะ กึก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 ด้วย โอ้โหยังโหด โหดเกินไปเปล่า เอียดแตก แตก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 เอ๊ะเอ๊ะ มาฮะต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมแพ้ แล้วผมตาย ต่อจากเมื่อกี้เลยแล้วกัน ต้องลุยแล้วจอนี้ มันต้องไปทางไหนนะเอ้าตก ออกไม่ได้ด้วย อุ้ย ต้องหาเพื่อนเว้ย ผมจุกผีดีกว่าผมจะเล่นจุกผีฮะ เคลียร์อย่างนี้แหละ มาตามเพื่อน โอเคไม่มีคน โอ้จะแตกจะแตก โอ้จะแตก โอ้ไม่จะแตกว่ะเอ้ยหูจะแตกหูจะแตกแหม โอ้หูจะแตกอยู่แล้วแตกเอ้ยเสียงโคตรดัง อะไรวะ หูจะแตกว่ะ
That's what the kids call epic. That's what the kids call epic fail.
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยล่ะบ๊ายบาย